The river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Don't be a stranger.
Enemy has been defeated.
Turn up the stereo, the sound is taking hold.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
Seas and bright galaxies,
An enemy has been defeated.
Can I follow you back to your room?
Ultimate.
Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you
An enemy has been defeated.
back to your arms? Wash it all out in the river of your heart.
Double kill.
There's a million different songs that I learned to
Onslaught.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับหนอนซ่า
sing.
ศูนย์ศูนย์เจ็ด Channel เหมือนเดิมนะครับผมอ่าวันนี้จะเห็นได้ว่าผมนี่เล่นซุปอีกแล้วเพราะว่าผมเจอคุณนีโม่แอลมอนพีนั่นเองนะครับผมตานี้อ่าซึ่งตอนนี้เขาเป็น Glorious อยู่อันดับที่สี่ปัจจุบันนะอ่าก็พอดีเลยผมได้เล่น Superman พอดีนะตัวตัว main ของผมนะปัจจุบันนะเป็น offlane ที่แบบผมมั่นใจที่สุดแล้วแบบผมเล่นได้แบบมั่นใจที่สุดแล้วอะเออในปัจจุบันก็ก็จะเห็นจากไฮไลท์ว่าผมโชว์ทักษะสูงกันหลายช็อตเลยนะโชว์ทักษะ flicker กันแบบแบบทุกครบทุกท่านะไม่ว่าจะเป็น flick ชน flick โดดหรือ flick ulti นี่ผมใช้หมดเลยนะทุกท่าในตานี้นะอืมก็จะสังเกตได้ว่าเออผมขี้เกียจไอ้นี่ได้ไหมเออผมอธิบายไปหลายคลิปแล้วว่าเออซุปว่ามันมันเล่นเจอกับฟอร์เรนง่ายนะมันสบายๆนะแค่แบบชิวๆอันนี้ผมไม่รู้ฟอร์เรนอยู่ไหนผมก็กลัวนิดหน่อยอันนี้เห็นฟอร์เรนไปเติมนะผมก็เลยมาซะหน่อยว่าอาการเป็นไงอาการเป็นไงอ่าช็อตนี้อ่าเท่เท่เท่กันเลยช็อตนี้นี่เท่เลยนี่แบบผมไม่ไหวแล้วผมหิวผมหิวอะอ่าไอ้ช็อตช็อตนี้แม่งโคตรปั่นแม่งกดสติกเกอร์กัน <laughs> นี่กูฮาโคตรฮานะตอนตอนเล่นนี่ลั่นเลยยังกดสติกเกอร์ทักทายกันน่าดูเลยแม่งฮาจัด อ่า ก็จังสังเกตว่าฟินิกนี่เออ draft ฮีโร่เขาเรียก ที่ผมเคยอธิบายว่าเรา draft sup กับฟินิกนี่มันคือระดับ god ในการเคาน์เตอร์ไอ อะไรฟอร์เรนนะอ่าเห็นปะผมเล่นป่า off แล้วเห็นปะ ผมอยากให้เฟนิกมันรวยแบบขั้นสุดนะ แล้วผมก็มาคุมกลางดูว่ามันจะไปเลนล่างอะไรหรือเปล่าคุมดูฟินิกไว้นะเห็นปะ ผมก็จะดูไว้ว่ามันไปหาฟินิกเพื่อให้ฟินิกแบบรู้ตัวนะว่ามันมันจะโดนอะไรพวกนี้ อืมนี่ก็เหมือนจะสามต่อสามนะแล้วเพื่อนเรามาเติมนะเห็นปะมีทรอนกับเพื่อนเรามาเติมเพียบเลยนะ ก็สบายเลยนะ เพื่อนมาเติมแบบเล่นกันเป๊ะจัดนะตานี้ อ่า นี้ผมก็ เอออยากจะกลับไปล่างก่อนผมเห็นฟอร์เรนเติมแล้วนะผมก็ กลับไปล่างก่อนนะอืมจะได้เวลสี่กับเขานะ อืม อืมตาเนี้ยค่อนข้าง draft ฮีโร่มันค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะสำหรับทีมผมนะคือแบบ เออเป็นแบบว่าฟินิกฟินิกเล่นป่า off กับผมแล้วก็ทอนเป็นแบบ carry ที่แบบเล่นอะไรวะเล่นหนักอ่ะเขาเรียกเป็น hard carry พอดีซึ่งแบบ เออเล่นแบบ ค่อนข้าง perfect นะ อันนี้ผมก็อันนี้ผมว่างมามาต่อเฉยๆไม่มีอะไรทำนี่ไม่มีอะไรแล้วผมก็กลับมาเลนล่างนะ อืมก็ สบายๆก่อนนะตอนนี้ยังอย่าอย่าไปเร่งตัวเองเยอะนะตอนนี้ อืมอันนี้เหมือนเห็น เฟนิกมาแล้วผมก็ ยังไงผมก็จะไปดูกลางนะอันนี้ผมว่าอันนี้ผมไม่อยากให้วันเดอร์ดึงนะผมก็มายืนตรงนี้ก่อน ไม่อยากให้มันดึง red buff นะ อืมก็มาช่วยๆนะช่วยๆ อันนี้ เห็นไหมผมอยากให้ผมอยากให้เฟนิกรับเลน off นะผมก็เลย ดูแถวๆกลางไว้นะว่ายังไงโอ้อันนี้ฟินิกโดนลุมนะเป็นเจอฟอเรนไอแลนดอร์ นี่ผมก็มาไอ้นี่ก่อนดูก่อนว่ายังไง โดนโดนลุมนะก็เลยเรียบร้อยเลยตรงนี้ อันนี้นี่ช่วยอะไรไม่ได้เลยว่ะแบบว่า ช่วยอะไรไม่ได้เลยเว้ยตรงนี้ อ๋อสบายๆนะใจเย็นแต่ว่าคือฮีโร่เรานี่ค่อนข้างโอเคนะการเล่นวิธีเราอ่ะ อืม ก็มาดูว่าอาการเป็นไงตรงนี้โอ้โห อันนี้อมอนพีตายไปแล้ว ก็ flicker ไปแล้วนะ ก็สบายๆนะตรงนี้ ยังไงยังไง อ่า อันนี้ผมก็ เคลียร์เลนก่อนนะเพราะว่าผมเคลียร์ได้อยู่แล้วนะ อืมเหมือนเหมือนเห็นเอรันดอร์เขาไปฟาร์มแดงก็เลยแบบ เออมั่นใจนะไม่น่าตายอ่าอันนี้เหมือนวันเดอร์เสียเวลากับผมแล้วมา skill กับผมนะ ก็พอดีเลยผมได้ warp กลับ อืม ผมก็เออเคยบอกไปแล้วว่าเออเราควรเล่นสไตล์ป่า off กับฟีนิกซ์นะ เวลาเจอแบบฟอร์เรนเนี่ย ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวผม red buff เกิดแล้วผมเนี่ยเคลียร์ wave ล่าง wave เนี้ยผมก็จะให้ฟีนิกซ์เอา wave ใน wave ต่อไปนะ แล้วผมก็ไปดูกลางนะ แล้วก็คอยคอยช่วยเหลือฟีนิกซ์มากกว่านะ อืมมันจะอารมณ์นั้นเลย นี่ผมก็ชิวๆนะ ยืนกับฟอร์เรนคือผมไม่ได้ปะทะกับฟอร์เรนเลยเห็นปะ ผมแค่เคลียร์ wave ที่หลังเขานะ แล้วก็สุดท้ายผมก็ อันนี้ผมก็จะไปดูตรงกลางนะ อยากจะไปดูแถวตรงกลางแล้ว อันนี้ <laughs> มือไปลั่นโดน ulti เฉยเลยแบบอะไรก็ไม่รู้ อ่า มือลั่นโดน ulti นะก็เลยจบเลย อันนี้เหมือนฟินิกจะไปกลางผมก็เลย มาเอา wave ล่างแทน เพราะว่าเออผมลั่น ulti ไปแล้วด้วยหนึ่งก็คือผมแบบ ไม่ค่อยอยากไปเติมเท่าไหร่ วันนี้แหลกอันนี้แหลกจัด เดินเองนะไหลไปแต่ว่า ไอ้ฟอร์เรนเสีย ulti พอดี เนี่ยอันนี้ผมเสีย ulti เลยไม่ได้เล่นป่า off เลยเว้ยเห็นปะ มันจะฟีนิกซ์จะไม่ได้รับ wave เลนล่างนะ แต่ว่า นี้ผมก็เน้นไปช่วยต้องไปช่วยซ้ายแล้วเพราะว่า เออจะโดนได้แน่ๆผมก็ดูก่อนว่าเออมันจะโดนเปล่าผมก็ดูแถวกลางก่อนว่ายังไงนะ คอยดูไว้ก่อนอ่ะอันนี้ผมก็ให้ฟีนิกซ์รับ wave เต็มแล้วให้ฟีนิกซ์ไปล่างเลยแล้วผมเป็นคนไปกันบนแทนนะ เออให้คือผมมาเดินไปรอช่วยบนดีกว่าแทนที่จะให้ฟีนิกซ์ไปช่วยบนนะมันมันไม่คุ้มกันนะให้ป่าไปกันป้อมอ่ะคือผมเป็นคนเป็นไปกันป้อมแล้วให้ฟีนิกซ์ได้ฟาร์มดีกว่านะ ผมก็เลยเออฟีนิกซ์อะไปไปไอ้นี่ไปฟาร์มดีกว่าแล้วผมอะจะมากันป้อมให้ เออก็ถือว่า ฟีนิกซ์นี่ เล่นเป๊ะอยู่นะถือว่าเล่นเล่นอะไรอะเป็นงานนะเป็นงานกับผมมากเลยตานี้ เล่นป่า off มันโหดโหช็อตนี้ ช็อตเท่นะ ช็อตเท่ช็อตเท่เล่นทีเผลอนะ อืมก็บุกเลยบุกเลย แต่ว่ามาเปิดตรงกลางแบบนี้ในช็อตที่ไม่ไม่ไม่ควรมันก็ไอ้นี่เว้ยมันก็ เออจะแบบโดนอย่างเงี้ยนะโดนเสียป้อมนะแต่ว่าผมว่ามันก็คุ้มนะถ้าสมมุติว่าได้ kill อย่างเงี้ยได้ kill อย่างเงี้ยมันมันคุ้มนะผมว่ามันคุ้มกว่านะ อืมเพราะซุปเสียป้อมไปมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรหนักขนาดนั้นนะเพราะว่าซุปมัน หนีง่ายนะมัน คือมันมันไม่ส่งผลขั้นนั้นนะผมว่ายังไงก็คุ้มนะผมไปเปิดตรงกลางแล้วเสียป้อมล่างอ่ะ นี้ผมก็ดูก่อนว่ายังไงนะยังไง โหนี่แรด อุ้ยแหลกแหลกอ่า โดดโดดเอาคลิปชิวๆนะโดดเอาคลิปชิวๆช็อตนี้ว่าไง จริงๆฟีนิกซ์มัน อ่าอย่างนี้ยังไงอย่างนี้ไง เอมอนพีนี่ เทพซาจัดเลยนะมามาถึงตรงนี้เลยนะ เทพซาก็ต้องโดนไปนะช็อตนี้อ่า แต่ว่าแต่ว่าสดเกินนะสดเกินนะตรงตรงนี้มามามาสดกันไกลเกินนะตรงนี้ก็เลยแบบโดนนะโดน เรียบร้อยเลย สบายๆนะตานี้ อืมช็อตเท่ผมเยอะนะตานี้ช็อตเท่ผมนี่เยอะเลย อ่านี่ฮะจะเตะมาการล่างผมก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วผมแพ้ตัวแพ้ฮายาผมก็มากลางขำๆนะ มาโดดแวะโดดกลางขำๆไม่มีอะไรทำนะผมทำอะไรไอ้ฮายาไม่ได้อยู่แล้วอะ อย่างนี้ยังไง ผมว่าดูกลางก่อนเออมาดูว่า มันอยู่มันจะเอาคองกันหรือเปล่านะผมก็เลยแบบ แวะแวะมาปั่นตรงนี้ไว้นะ ผมกลัวมันเอาคองนะ อืมก็เลยเดินปั่นๆแถวนี้ไว้ อืมไอ้ฟินิกนี่ของจริงนะเนี่ยเล่นเขาเรียกเล่นเล่นเป็นจัดเลย อืม อันนี้มันก็ไม่ได้คลองแล้วเพราะว่าผมปั่นๆไว้มันก็เลยไม่กล้าเปิดนะ นี่ผม ulti หนีเลยผมผมว่างนะ ยังไงก็จริงๆอย่างนี้ยังไง นี่ flicker เลยผมเอาเอาชัวร์เลยดีกว่า ผมเอาชัวร์ดีกว่านะพี่ผม flicker ไปเลย อืมตอนนี้ยังไงครับผม โอ้ flicker มันดีนะมันแบบว่าเห็นว่ามันใช้หนีได้นี่ มันไม่ใช่ได้แค่แบบ อะไรไม่ใช่ได้แค่แบบยังไงอะ เปิดอย่างเดียวมันใช้หนีได้ก็หนีง่ายเลยนะ flicker ออกหนีง่ายเลยสบายๆนะ flicker มันมันดีนะมันดี ใช้หนีก็ได้ใช้เปิดก็ได้ เปิดก็โหดอ่ะใช้เปิดมันก็โหดนะ อ่านี่ผมก็คุมคุมเชิงให้ให้ทอนได้ยิงง่ายๆนะ อืมเล่นเหมือน roam ตัวที่สองเลยแบบว่าเวลา teamfight อ่ะผมชอบเล่นแบบ กันเพื่อนอ่ะผมไม่ค่อยชอบล้วงเพราะว่าอันนี้เป็น carry สองเป็นทอนกับฟินิกอ่ะผมผมจะรอชอบรอกันไอ้ทอนมากกว่านะเล่นเป็น support ตัวที่สองอ่ะแล้วก็ให้โอเมก้าคอยกันฟินิกอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ผมไม่จะเป็นคนกันทอนอยู่แล้วนะ อืมผมก็จะเล่นแนวกันกันเพื่อนเป็น roam ตัวที่สองนะแล้วให้แบบให้ ให้ป่าเรากับให้ทอนเรามันรวยนะ เห็นไหมก็สังเกตเวลา teamfight ผมจะคอยคอยประคองนะไม่ให้ทอนมันโดนนะผมจะคอยขัดเล่นเป็น roam นะ อ่า แบบนี้ก็มา ตอดปกตินะ อืม ที่วันเดอร์เหมือนเหมือนลึกเกินผมว่านะตรงเนี้ย อ่า ปั่นปั่นไปนะตรงนี้ อันนี้ผมไม่กล้าต่อแล้วไม่ไม่ไหวนะไม่ไหวนะฝืนตัวเองเกินผมก็ไม่เอาละ อืมก็เดี๋ยวเคลียร์ wave wave นี้ก่อนแล้วผมก็ น่าต้องกลับก่อนนะ อืมก็ warp กลับมาช็อตนี้ผมก็ดูก่อนว่ายังไงนะเพื่อนเราจะเอายังไงดีผมก็ มาดูไว้มาเดินเล่นนะเดินเล่นก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนเราจะเอาไง เออเห็นไม่มีใครเคลียร์ wave ซ้ายผมก็มาผมก็เคลียร์ wave ซ้ายก่อนนะแล้วก็ดูว่ายังไงยังไง อ่าเห็นแล้วดอนะ เรียบร้อยว้าวนะว้าว หนีไปก่อนผมก็ดูไว้ก่อน แต่ซุปนี่เป็นตัวที่เจอเอรันดอร์ง่ายอันนี้ผมเดินเห็นไหมผมเดินผ่านเลย ผมมาหาฟอร์เรนก่อนเลยนะคือแบบ ผมเดินผ่านเลยนะแบบว่าไม่สนวันเดอร์นะ เออ คือเดินผ่านเลยผมมาหาแบบจุดที่มีตัว damage เราอยู่ก่อนอะแบบว่า จุดที่เขาบวกกันนะผมมาหาตรงนั้นก่อนเลย ก็ทีเดียวจบเลยนะ ช็อตเท่ผมเยอะนะเห็นปะ อันนี้คือแบบผมขี้เกียจไอ้นี่แล้วเว้ยผมคือผมชินแล้ว คือผม flicker จนชินแล้วนะเป็นท่าปกติของผมแล้ว คือผมใช้ flicker จนเซียนแล้วนะไอ้ Superman เนี่ย ก็เลยไม่ผมก็เลยไม่ค่อยหวือหวามาแล้วช่วงนี้ ใช้จนเซียนแล้วนะ อืมก็คือเห็นมาว่าก็ต้องฝึกกันแหละไอ้ Superman flicker เนี่ยผมว่ามันมันดีมันดีมากเลยอะ flicker ใน patch เนี้ยนะ ในตอนเนี้ยผมว่ามันดีมากเลย เห็นปะอันนี้ผมว่าที่หนึ่งเลยคือจะเห็นช็อตเปิดอะไรผมโหดมากเลยช็อตไอ้ช็อตไอ้เปิดช็อตสุดท้ายที่ผมเปิดใส่ฟอร์เรนนะถ้าผมไม่ใช้ flicker มันก็ไม่ถึงนะถึงจะใช้ sprint อะไรก็ไม่ถึงนะ จะผลักกลับมาไม่ได้นะก็ต้องแบบ flicker นะโดด flicker เห็นปะ คือมันมันมีหลายช็อตเว้ยที่แบบว่ามันมันจะเป็นที่เราต้องใช้ flicker ไม่งั้นทำไม่ได้อ่าอันนี้ผมก็เห็นว่าว่าเจอผมเจอแอลมอนพีนะ มามากด solo rank นะมาเจอแอลมอนพีพอดี ก็ถือว่าได้คลิปเลยอันนี้อันนี้น่าจะเป็นตัวเขากดมาด้วยกันกับฮายามั้งฮายาเป็นตัว commander อืมก็ ก็มาเล่นให้ดูนะว่าเออเจอ Glorious นะก็ Superman นี่ตัวตัวโกงของจริงนะ อ่าผมก็มาเช็คว่าเออเนี่ยเห็นไหมปัจจุบันเขาอันดับสี่นะ นีโมแอมมอนพีตอนนี้เขาสองร้อยหกสิบกว่าดาวนะ อ่าก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์ให้ผมก็ได้นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มัน มีประโยชน์นะผมว่าซุปซุปนี่ผมเล่นค่อนข้างดีเลยตานี้ ก็ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ